ใคร ศิลาเอ่ยถาม คุณพาลีคหบดีค่ะ คำตอบของเลขาสาวทำให้ศิลาถึงกับขมวดคิ้ว เมื่อพาลีมาขอพบ ศิลาก็อดแปลกใจไม่ได้ ดิฉันทราบมาว่าคุณเป็นแฟนกับจันจรี ลูกพี่ลูกน้องของดิฉัน และเป็นลูกชายของนายแพทย์สุรศักดิ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับคุณสิกาอาของฉันเอง ทันทีที่ศิลาเดินเข้ามาในห้องทำงาน พาลีก็รีบปารถขึ้นก่อน ใช่ แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องที่คุณจะคุยกับผมยังไง ศิลาถามอย่างไม่เข้าใจ เกี่ยวสิคะ เพราะคุณสมบัติที่พูดมาทั้งหมดทำให้ดิฉันมาที่นี่ เพื่อยื่นข้อเสนอให้คุณ ข้อเสนออะไร ศิลานึกสงสัย ฉันต้องการแต่งงานกับคุณค่ะ ที่บ้านของพาลี เธอถึงกับชะงัก พ่อเธอติดหนี้ฉัน ตอนนี้เขาก็ตายไปแล้ว เธอเองก็คงไม่มีปัญญาหาเงินมาคืน ฉันก็เลยยึดบ้านหลังนี้ เพื่อปลดหนี้ของพ่อเธอ แล้วก็ยกห้องนี้ให้จันจรี ไม่จริง คุณพ่อไปติดหนี้อาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไม ลีไม่รู้เรื่องเลย เธอกลับมาบ้านแค่ปีละครั้งสองครั้ง จะรู้เรื่องอะไร ฉันจะบอกให้นะ พ่อเธอติดหนี้บ่อนที่มาเก๊าตั้งหลายสิบล้าน จนต้องสมสารมายืมเงินฉัน โกหก พ่อไม่เคยเล่นการพนันอาก็รู้ แล้วพ่อจะติดหนี้ได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ถ้าเธอไม่เชื่อก็ไปคุยกับทนายของฉันได้ เขามีหลักฐานการกู้ยืมเงินทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วเธอจะรู้สักที วันต่อมาเมื่อพาลีมาถึงบริษัท ได้ยินเสียงของมณี ไม่ให้สองแม่ลูกทำลายเอกสาร เธอก็รีบวิ่งหน้าตื่นเข้ามาที่ห้องทำงาน นี่มันอะไรกันมณี พาลีหันไปถามมณีด้วยความตกใจ คุณพาลีคะ เอกสารพวกนี้เป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการสั่งซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่กำลังเป็นคดีอยู่ ท่านประธานสั่งให้มณีเก็บไว้ แต่คุณหญิง มณียังไม่ทันฟ้องจบ สิกาก็สวนขึ้น ฉันไม่เห็นว่ามันจะสำคัญอะไร ในเมื่อพ่อแม่เธอร่วมมือกันคอร์รัปชันจริงๆ ถึงเก็บเอกสารไว้ก็รกห้องเปล่าๆ สิกาบอกหน้าตาย คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ทำผิด ท่านทำงานด้วยความซื่อสัตย์และการตรวจสอบก็ยังไม่เรียบร้อย อามาทำลายเอกสารแบบนี้ ฉันจะแจ้งความโทษฐานบุกรุกและทำลายทรัพย์สิน พาลีขู่อย่างเอาจริง แต่สิกากลับหัวเราะเยาะออกมา ฉันจะบุกรุกได้ยังไงในเมื่อแม่เธอยกบริษัทนี้ให้ฉันเพื่อใช้หนี้ และตอนนี้ฉันเป็นประธานกรรมการบริษัท เพราะฉะนั้นฉันจะทำอะไรกับบริษัทนี้ก็ได้คำบอกเล่าของสิกาทำให้พาลีและมณีต่างช็อกไปตามๆกัน ไม่จริง นี่เอกสารการถ่ายโอนบริษัทที่แม่เธอทำไว้กับฉัน ถ้าไม่เชื่อก็ดูเอาเอง ว่าแล้วสิกาก็โยนเอกสารใส่หน้าพาลีพร้อมประกาศกร้าว นับจากนี้ไปฉันคือท่านประธานของบริษัทนี้ และจันจรีเป็นรองประธานฝ่ายบริหาร ส่วนเธอต้องมาเป็นเลขาฉัน ฉันสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ ถ้าทนไม่ได้ก็ลาออกไป จันจรีเอ่ยต่ออย่างสะใจ ซึ่งพาลีก็ได้แต่แค้นและพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเอง บ่ายวันนั้น พาลีตัดสินใจนำเอกสารที่สิกายืนยันว่าแม่ของเธอเซ็นมอบบริษัทให้ และหลักฐานกู้เงินของเอกภพมาให้ธนาดูถึงบ้าน หวังจะให้ธนาช่วยหาทางจับผิดข้อความในเอกสาร แต่พอธนาพิจารณาหลักฐานต่างๆแล้ว เขาก็ได้แต่ถอนใจกังวล เอกสารทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งส่วนของบริษัทและการกู้ยืมเงิน ธนาบอกกับพาลีตรงๆ ไม่จริง ลีไม่เชื่อ มันต้องมีอะไรผิดปกติ ธนาเป็นทนาย ธนาต้องรู้สิ มันเป็นของปลอมหรือเปล่า พาลีคาดคั้นด้วยความร้อนใจ เอางี้ ผมจะให้เพื่อนที่อยู่ฝ่ายพิสูจน์หลักฐาน ตรวจสอบดูอีกทีก็แล้วกัน เพื่อจะเจอสิ่งผิดปกติ ถ้าเรื่องที่ลีเจอมันหนักหนา มากนักก็ปล่อยวางซะบ้าง ผมไม่อยากให้ลีเป็นอะไรไปอีกคน ผมเป็นห่วง หลังจากศิลาตกลงข้อเสนอของพาลีแล้ว ก็ไปพบเพื่อนสนิท ท่าทีเคร่งเครียดของศิลาทำให้นิชาเพ่งมองอย่างแปลกใจ ศิลา คุณมีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ผมกำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญที่มันคาบเกี่ยวระหว่างความโง่เพราะโดนหลอกกับฉลาดเพราะรู้ทัน ถ้าผมตัดสินใจพลาดเพียงนิดเดียว มันอาจจะส่งผลเสียหายที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ศิลาบอกเหตุผลด้วยสีหน้าขุ่นคิดอย่างหนัก จนนิชาพลอยลังเลลำบากใจที่จะพูดเรื่องที่เธอได้ยินได้ฟังมา แต่สุดท้ายนิชาก็ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เธอได้ฟังมา ให้ศิลาได้รับรู้อย่างหมดเปลือก ซึ่งข้อมูลทั้งหมดทำให้เขากังวลใจไม่น้อย จึงตัดสินใจกลับไปถามดารณีแม่ของตนที่บ้านอีกครั้ง เมื่อสุรศักดิ์พบหน้าศิลาจึงเอ่ยถาม แม่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เราชอบถามอะไรที่ไม่ควรถาม เราก็รู้ว่าแม่เป็นโรคหัวใจ อย่าทำอะไรให้มันกระทบกระเทือนจิตใจท่านมากนะ สุรศักดิ์เตือนลูกชายเสียงขรึม ผมทราบครับ แต่ที่ถามก็แค่อยากรู้ ศิลาตอบเบาๆ เรื่องบางเรื่องที่มันไม่จริง ถึงจะรู้ไปก็ไม่เป็นผลดีกับตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่ารู้เลยจะดีกว่า สุรศักดิ์เตือนลูกเป็นในๆ แต่บางครั้งการที่เราไม่รู้ อาจจะส่งผลเสียมาถึงเราโดยไม่รู้ตัว ผมเลือกที่จะรู้ตอนนี้ ดีกว่ารู้เมื่อสายเกินไป นี่คุณจะทำอะไร ก็เรากำลังจะไปจดทะเบียนกันไม่ใช่หรอ ทำให้มันแนบเนียนหน่อยสิ ปล่อยนะ แค่จับมือก็ไม่ยอมซะแล้ว ถ้าผมทำอย่างอื่น ในฐานะสามี แววตามาดหมาย จะเอาชนะและบีบพาลัยให้ยอมแพ้ คุณต้องพาฉันเข้าไปอยู่ที่บ้านของคุณ อะไรนะ คุณจะไปอยู่ที่บ้านผม ศิลาถึงกับอ้าปากค้างตะลึง ใช่ และฉันต้องเข้าไปอยู่ในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย มันจะมากไปแล้วนะ ไม่เคยมีใครเรียกร้องและต่อรองผมมากขนาดนี้ ก็หัดมีซะบ้างจะได้ชิน เพราะวันนี้แค่เริ่มต้นเท่านั้น ฉันยังต้องเรียกร้องจากคุณอีกมาก ให้สาสมกับที่พ่อคุณสมรู้ร่วมคิดกับอาฉัน ตักตวงผลประโยชน์จากการตายของพ่อแม่ฉัน พรุ่งนี้ส่งรถคันที่แพงที่สุดมารับฉันที่บ้าน 9 โมง ขอให้ตรงเวลาด้วย พูดจบพาลีก็เดินจากไป ทิ้งศิลาให้ยืนแค้นอยู่ลำพัง เช้าวันต่อมา พาลีก็ได้ไปพบสิกาที่ตึกใหญ่ เพื่อบอกกล่าวเรื่องที่เธอจะออกไปอยู่ที่อื่น พ่อแม่ตายกระดูกเผายังไม่ทันจะหายร้อน ก็ออกทุกข์ซะแล้วเหรอ ทันทีที่เห็นพาลี สิกาก็เปิดฉากแขวะหลานสาวตนเอง ลีไม่มีเวลามาจมอยู่กับความทุกข์นานหรอกค่ะ เพราะมีเรื่องสนุกสนุกรออยู่อีกเยอะ ที่ลีมาหาคุณอา เพราะจะมาบอกลา ลีจะออกจากบ้านนี้ไปอยู่กับสามีค่ะ ในฐานะที่เธอเป็นหลาน ฉันจะให้เงินสัก50,000ก็แล้วกัน จะได้เอาไปตั้งตัว สิกาออกปากเราคนมีน้ำใจ แต่สุดท้ายก็ถูกพาลีตอกกลับ เอาเก็บไว้เถอะค่ะ เผื่อวันหนึ่งจะต้องหมดตัวเพราะความชั่วถูกเปิดโปง จะได้มีเงินไว้ใช้ มันจะมากไปแล้วนะ คิดเหรอว่าคำขู่ของเด็กเมื่อวานซืนอย่างแกจะทำอะไรฉันได้ เมื่อพาลีมาถึงบ้านของศิลา ก็ถูกกระแนะกระแหนทันที คุณนี่หน้าตาก็ดี แต่ทำไมจิตใจถึงได้ตรงข้ามกับหน้าตาขนาดนี้ ผมเจอคุณแค่ไม่กี่ครั้ง ยังรู้ได้ถึงความร้ายกาจ ศิลาอดตั้งแง่ใส่พาลีไม่ได้ นี่มันแค่เริ่มต้น ถ้าเป็นหนังสือคุณยังอ่านหน้าแรกไม่จบด้วยซ้ำ พาลีเปรยยิ้มยิ้ม แล้วคุณคิดเหรอว่าผมอยากจะอ่านมันต่อ ศิลาแค้นเสียงเยาะ ถ้าคุณไม่อยากอ่าน ก็คงจะปิดมันไปนานแล้ว แต่นี่คุณเลือกที่จะเปิดหน้าต่อไป แสดงว่าคุณเองก็อยากจะรู้ตอนจบ แต่เรื่องทั้งหมดมันอาจจะเป็นเรื่องโกหกที่คุณกุขึ้นมาก็ได้ ศิลามิวายดักคอ ถ้าคุณคิดว่าฉันโกหก แล้วทำไมต้องกลัวด้วย พาลีตอบกลับทันควัน ใครบอกว่าผมกลัว ผมไม่ได้กลัวสักหน่อย ผมจะต้องกลัวอะไร ศิลาทำปากแข็ง คุณไม่ได้กลัวว่าสิ่งที่ฉันพูดจะเป็นเรื่องโกหก แต่คุณกลัวว่ามันจะเป็นความจริง พาลีบอกอย่างท้าทาย ทำให้ศิลาได้แต่กัดฟันกรอดด้วยความเจ็บใจ เมื่อมาถึงเรือนกล้วยไม้ ศิลาแกล้งทำตาหวานใส่พาลี คุณคิดหรอว่าทำแบบนี้แล้วฉันจะกลัว พาลีแค่นยิ้มเยาะ ทั้งๆที่ในใจนึกกลัวศิลาจะทำไม่ดีไม่ร้ายเธอ คนอย่างคุณไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ถ้ากลัวคงไม่กล้ามาที่นี่ ชุดพวกเนี้ยซักแล้วก็ใส่เลยนะ แล้วคืนนี้ผมจะมาหา หลังจากจดทะเบียนก็ถึงเวลาเข้าเรือนหอกันได้แล้ว พูดจบ ศิลาก็เดินจากไป เธอนึกกลัวศิลาอยู่ลึกๆในใจ จึงตัดสินใจโทรเรียกแป้งคนสนิทของตน มาอยู่ด้วยกันที่เรือนกล้วยไม้ เมื่อศิลารู้ว่าพาลีพาแป้งมาอยู่ด้วย เขาก็ไม่พอใจมาก จึงบุกมาโวยวายถึงเรือนกล้วยไม้ คุณทำผิดสัญญา ศิลาเปิดฉากต่อว่าพาลีอย่างหัวเสีย คะ คุณศิลา แป้งเห็นศิลาก็ถึงกับอ้าปากค้าง แป้งออกไปรอข้างนอกก่อนไป พาลีหันไปสั่งแป้ง ซึ่งแป้งก็เตรียมจะเดินออกไป ไม่ต้องอยู่ที่นี่ ฉันจะได้รู้ว่าความจริงมันเป็นยังไง ผมบอกแล้วไง ว่าห้ามบอกเรื่องที่เราสองคนแต่งงานกันให้คนอื่นรู้ ศิลาถามพาลีอย่างเอาเรื่อง แป้งได้ยินเช่นนั้นก็ยิ่งน่าตื่น แล้วฉันบอกใคร พาลีย้อนถาม ก็เด็กคนนี้ไง ถ้าคุณไม่บอกแล้วเด็กคนนี้จะมาที่นี่ได้ยังไง แป้ง ฉันบอกสักคำหรือยังว่าฉันแต่งงานกับคุณศิลา พาลีหันไปถามแป้งต่อหน้าศิลา คุณหนูไม่เคยบอกค่ะ แป้งก็เพิ่งจะรู้จากปากคุณศิลาเมื่อกี้ล่ะค่ะ คำตอบของแป้งทำให้ศิลาชะงักไป เชื่อหรือยังว่าฉันไม่ได้ทำผิดสัญญา ฉันไม่ได้บอกใคร แต่คุณเป็นคนพูดเอง เธอนี่มัน ศิลาโกรธจนพูดไม่ออก เย็นวันเดียวกันนั้น หมวดวีรการได้มาหาธนาที่บ้านหลังจากเลิกงาน เพื่อเล่าเรื่องพาลีให้ฟัง วันนี้ฉันไปที่บริษัทแม่ของเขามา ถึงได้รู้ว่าอาเขาเข้ามายึดธุรกิจแล้วปลดพนักงานเก่าออก เอาพนักงานตัวเองเข้ามาแทน โดยเฉพาะฝ่ายการเงิน คนเก่าที่ยังเหลืออยู่ก็มีแค่เลขา แต่ดูท่าทางจะโดนคุณสิกาจับตาอยู่ตลอด ฉันยังไม่แน่ใจว่าเขาจะยอมให้ปากคำหรือเปล่า ฉันเลยอยากให้แกติดต่อคุณพาลีให้ฉันคงช่วยอะไรแกไม่ได้ เพราะฉันเองก็ติดต่อพาลีไม่ได้เหมือนกัน ธนาบอกเศร้าๆ อ้าวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆเขาก็มาบอกให้ฉันลืมเขา แล้วก็หายตัวไป ฉันโทรไปที่บ้าน คนที่นั่นก็บอกว่าหนีไปกับผู้ชาย เฮ้ย ผู้ชายที่ไหนวะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ที่ฉันรู้ ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ฉัน ที่ห้องทำงานของสิกา รีบสืบมาให้ได้ว่าเอกสารพวกนี้มันมาจากใคร แล้วคุณคงรู้นะ ว่าต้องจัดการยังไง สุรศักดิ์กำชับกับสิกาเสียงดุ ไม่ต้องห่วงค่ะ ดิฉันจะรีบหาตัวมันมาให้ได้เร็วที่สุด รับรองว่าจะไม่ทำให้ท่านต้องเดือดร้อน สิกาเชื่อว่าเอกสารที่ส่งมาข่มขู่เธอ และสุรศักดิ์มาจากพาลี สิกาจึงมาพบแมน คู่นอนลับๆที่บ้านของศิลา จดหมายขู่ว่าอะไรเหรอครับ ศิลาเอ่ยถามทำให้สุรศักดิ์ชะงักไป ก็ไม่มีอะไรหรอก เป็นแค่เอกสารไร้สาระน่ะ ว่าแต่เอกสารนั่นมันเข้าไปอยู่ในห้องทำงานของคุณพ่อได้ยังไงครับ ศิลาสงสัย เราอยู่บ้านมากกว่าพ่อยังไม่รู้เลย แล้วพ่อจะรู้ได้ยังไง สิ่งที่พ่อรู้คือมันเข้ามาเหยียบจมูกเราถึงในบ้านแบบนี้ แสดงว่ามันจะฆ่าเราเมื่อไหร่ก็ได้ และเราก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นใคร ผมจะหาเอง ว่ามันเป็นใคร ที่เรือนกล้วยไม้ ไม่มีใครเขาทำอะไรบ้าๆเหมือนคุณอีกแล้ว ยอมรับมาซะดีๆว่าคุณเป็นคนส่งเอกสารไปขู่พ่อผม ถึงฉันยอมรับ คุณก็ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่ดี หรือคุณจะให้ฉันไปหาพ่อคุณ และเอาใบทะเบียนสมรสให้ท่านดู จะได้รู้กันว่าเอาศัตรูมาซ่อนไว้ในบ้าน คุณนี่มันศิลาได้แต่กัดฟันกรอดด้วยความแค้นใจ มันอะไร ด่าให้ดีๆนะ ถ้าหยาบคายมากๆระวังจะเข้าตัว พาลีเชิดหน้าขึ้นอย่างไม่แยแส มณีเลขาส่วนตัวแม่ของพาลี ได้นัดพบกับหมวดวีรการ เพื่อให้ปากคำคดี คุณต้องเชื่อดิฉัน ผมก็อยากจะเชื่อ แต่หลักฐานมันระบุไว้แบบนั้น แล้วก็มีลายเซ็นของคุณเอกภพเซ็นอนุมัติด้วย หมวดวีรการโต้แย้งไปตามหลักฐาน หลายวันต่อมา สิกาสั่งให้แมนนำสมุนไปจัดการกับมณี ขณะที่มณีเองก็รู้สึกสังหรณ์ใจอย่างประหลาด กลางดึกคืนนั้น เธอนอนไม่หลับจึงโทรไปหาหมวดวีรการ แต่อีกฝ่ายกลับโวยวายใส่ ผมไม่ใช่ยานอนหลับนะคุณ ฉันรู้แต่ฉันกลัวนี่ กลัวอะไร ไม่รู้สิ ใจคอมันไม่ค่อยดี รู้สึกเหมือนมีคนคอยจ้องมองอยู่ยังไงก็ไม่รู้ มณีบอกความรู้สึกออกมา คิดมาก ไม่มีอะไรหรอก พรุ่งนี้คุณส่งตำรวจมาเฝ้าหน้าห้องฉันหน่อยสิ เวอร์ แค่นี้นะ ผมจะนอนแล้ว แต่แล้วในคืนนั้น แมนก็ส่งลูกน้อง บุกมาทำร้ายมณีถึงที่พัก ระหว่างที่ถูกทำร้าย มณีต่อโทรศัพท์ถึงหมวดวีรการทำให้เขาได้ยินเสียงจึงรีบบึ่งมาช่วยมณี แต่เมื่อมาถึงก็พบว่าเธอถูกแทง นอนจมกองเลือดจึงรีบพาส่งโรงพยาบาล โชคดีที่หมอช่วยชีวิตเอาไว้ได้ แต่เธอบาดเจ็บสาหัส เมื่อมณีฟื้นคืนสติแล้ว เธอก็รีบบอกกับธนาและหมวดวีรการ ว่าพาลีกำลังตกอยู่ในอันตราย ธนานึกห่วงพาลีอย่างจับใจ จึงตัดสินใจไปหาและพาพาลีมาเยี่ยมมณีที่โรงพยาบาล ฉันขอโทษนะที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้ ฉันผิดเอง ฉันไม่น่าให้เธอเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้เลย ฉันขอโทษ ยิ่งเห็นสภาพของมณี พาลีก็ยิ่งรู้สึกผิด คุณลีไม่ผิดหรอกค่ะ มณีอยากทำเอง คุณลีไม่ได้บังคับ คุณลี คุณต้องระวังตัวนะคะ ลีแน่ใจเหรอว่าคุณอาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ธนาถามพาลีอีกครั้ง ใช่ เพราะเมื่อเช้าอาศิบอกว่า เขารู้ว่าฉันกับมณีกำลังหักหลังเขาอยู่ และฉันก็รู้ว่าเขาไม่ทำแค่นี้แน่ แมนเริ่มแผนการ จับตัวพาลีมาเพื่อหวังเรียกค่าไถ่จากศิลาเป็นเงิน20 ล้าน พาลีไม่อยากให้ศิลาเดือดร้อน จึงต่อรองกับแมนว่าให้เรียกเงินจากสิกาแทนแลกกับจันจรีที่แมนพอใจอยู่ แมนยอมทำตามข้อเสนอ และต่อรองเงินจากสิกา40 ล้าน คุณมีทรัพย์สินตั้งเป็นพันล้าน แค่40 ล้านน่ะมันจิ๊บจิ๊บขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก คิดซะว่าเป็นการจ่ายค่าแรงย้อนหลังก็แล้วกัน เพราะที่ผ่านมาผมทำงานให้คุณโดยไม่คิดค่าแรงสักบาท แมนข่มขู่สิกา นี่แกคิดจะหักหลังฉันเหรอ คนอย่างแกไม่มีสิทธิ์มาต่อรองกับฉัน แค่ฉันบอกท่านว่าแกอยู่ไหน แกก็จบแล้ว สิกาขู่เข้ม แต่แมนกลับหัวเราะเยาะ แล้วจะรู้ว่าคุณมีสิทธิ์มาต่อรองอะไรกับคนอย่างผม โดยเฉพาะคลิปวิดีโอ คลิปอะไร สิกาถามงงๆเพียงครู่เดียว คนรับใช้ก็นำพัสดุที่แมนส่งมามอบให้ สิกาเปิดดูและเห็นภาพที่ตนพูดถึงคดีต่างๆที่เป็นคนบงการ ก็ได้แต่เจ็บใจที่เสียรู้แมน แมนนัดให้สิกาส่งจันจรีถือเงินมาให้ตน40 ล้าน ระหว่างที่จันจรีขับรถไปหาแมนโดยมีสิกาสะกดรอยตามไปด้วย ศิลาก็บังเอิญเห็นเข้าจึงแอบขับรถตามไปอีกต่อหนึ่ง พร้อมกับโทรศัพท์ไปหาหมวดวีรการเมื่อมาถึงจุดนัดพบ จันจรีก็ถูกสมุนของแมนพาตัวไปพบกับแมนและพาลีที่ถูกจับตัวมา ตกลงมันอะไรกันเนี่ยทำไมแกต้องไปเชื่อมันด้วยฉันเป็นคนจ้างพวกแกนะ ทันทีที่พบแมน จันจรีก็โวยวายใส่ ผมไม่เคยเป็นลูกจ้างใคร และอาคุณก็ไม่ใช่เจ้านายผม นายแมนเขาพูดถูกนะจัน อาสิเขาควบคุมใครไม่ได้อีกแล้ว รวมไปถึงตัวเธอ ซึ่งเธอก็น่าจะรู้ว่าอาสิบังคับให้เธอทำในสิ่งที่เธอไม่อยากทำตั้งหลายอย่าง ชีวิตเธอต้องป่นปี้แบบนี้ก็เพราะอาเธอ และเธอยังจะเชื่อเขาอีกหรอ พาลีตัดสินใจ เล่าความจริงให้จันจรีฟัง ยังมีอีกเรื่องที่เธอไม่เคยรู้เกี่ยวกับคุณอา และวันนี้มันถึงเวลาที่เธอจะต้องรู้ได้แล้ว ว่าทำไมอยู่ๆพ่อของเธอถึงฆ่าตัวตาย ทั้งๆที่เขากำลังมีความสุข แก พูดถึงอะไร ฉันไม่เข้าใจ เธอคงไม่เข้าใจ เพราะตอนนั้นเธอยังเด็กมาก แต่ที่ฉันรู้ เพราะพ่อฉันเป็นคนที่เก็บความลับทุกอย่าง เพราะเขาไม่อยากให้น้องสาวของตัวเองต้องเดือดร้อน อาสิเกี่ยวอะไรด้วย ยิ่งฟังยิ่งงง นี่ฉันไม่มีเวลามานั่งฟังเรื่องศึกสายเลือดอะไรของใครหรอกนะ รีบๆส่งเงินมาแล้วจะได้แยกย้ายกันไป แมนพูดอย่างหงุดหงิด ไม่ ฉันจะไม่ให้เงินใครทั้งนั้น จนกว่าฉันจะรู้ว่าอาสิเกี่ยวอะไรกับการตายของพ่อแม่ฉัน บอกมาเดี๋ยวนี้นะ วันที่พ่อเธอฆ่าตัวตาย คือวันที่อาสิรู้ว่ามรดกส่วนใหญ่ เป็นของพ่อเธอ อาสิไม่พอใจ เอาปืนมาขู่พ่อของเธอให้โอนทรัพย์สินให้ แต่พ่อเธอไม่ยอมอาสิก็เลย พาลียังพูดไม่จบ สิกาที่สะกดรอยตามมาก็ตัดสินใจออกจากที่ซ่อน อย่าไปเชื่อมัน มันโกหก มันใส่ร้ายฉัน ฉันไม่ได้ทำแบบนั้น ฉันจะฆ่าพ่อเธอทำไมจัน สิกาโกหกหน้าตาย ก็เพราะอาไม่รู้จักพอไง อาอยากได้ทุกอย่าง อาฆ่าลุง แล้วอาก็ฆ่าพ่อ แล้วตอนนี้อาก็กำลังจะฆ่าฉัน และอีกหน่อยเขาก็คงจะฆ่าเธอเหมือนกัน คำพูดและท่าทีของพาลีทำให้จันจรีนึกคล้อยตาม อาสิเป็นคนฆ่าพ่อจันจริงๆหรอคะ แล้วแม่ล่ะคะ ที่แม่หัวใจวายตาย ก็เพราะอาสิด้วยหรือเปล่า อาสิตอบมาสิคะ นี่พอได้แล้ว หยุดพามได้แล้ว ส่งเงินมาได้แล้ว แมนตัดบทอย่างรำคาญ แต่ก่อนที่เขาจะหยิบกระเป๋าเงิน สิกาก็ตัดสินใจยิงแมนจนทรุดลงไปกองกับพื้น จากนั้นก็หันมาเล่นงานพาลี แต่จันจรีก็คว้าปืนของแมนที่ตกอยู่ ยิงใส่สิกาจนเสียชีวิต ในจังหวะนั้นหมวดวีรการและศิลาก็เข้ามาถึงพอดี จันจรีร้องไห้ฟูมฟายอย่างสติแตก คุณจันทำใจดีๆไว้นะครับ หมวดวีรการปลอบโยน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้จันจรีช็อกเกินกว่าสติจะรับไหว เธอจึงกลายเป็นคนที่มีอาการป่วยทางประสาท เมื่อทุกอย่างผ่านไป สิกาได้ชดใช้กรรมด้วยชีวิต สุรศักดิ์ต้องตกเป็นผู้ต้องหา ถูกดำเนินคดี พาลีเองก็ได้ทุกอย่างคืนมาจากสิกา จึงยุติความแค้นทั้งหมด หันมาดูแลหัวใจของศิลาที่บอบช้ำ และดูแลจันจรีที่ป่วย สรุปแล้วการแก้แค้นไม่ช่วยให้เธอมีความสุขได้เท่ากับการได้อยู่กับคนที่รัก ศิลา คุณไม่โกรธฉันแล้วใช่ไหม ฉันเกือบทำในสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต ผมไม่ได้โกรธคุณมาตั้งแต่ต้นแล้ว เห็นใจด้วยซ้ำ ที่ต่อปากต่อคำกับคุณก็เพราะผมสับสน ไม่แน่ใจว่าคุณจะทำอะไรกันแน่ ทีแรกฉันไม่คิดที่จะรักคุณ แต่พอฉันรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดกับครอบครัวฉัน พ่อแม่ฉัน คุณอาเป็นคนบงการ อีกทั้งยังบีบบังคับพ่อคุณให้ร่วมมือด้วย เพราะหวังใช้ตำแหน่งทางการเมืองขอบคุณที่ให้อภัยผม คุณคือดวงใจของ ลีซบหน้าแก้มกับอกของอาที่ตรงใจของเขา